เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมนะวันนี้อยู่กับ Camelot Channel กันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าแอนเน็ตนั่นเองนะผมนะก็วันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของแอนเน็ตใน Valor Pass ซีซั่นนี้นะผมนะซึ่งมาในระดับของ Magic School เหมือนกับทางด้านของทูเลนในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับเจ้าแอนเน็ตเนี่ยก็จะสามารถรับได้ใน Valor Pass Level ที่ หกสิบ นะครับแต่สำหรับใครที่สั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ยจะได้เหมือนเป็นบัตรทดลองเช่ามา เจ็ด วันนะครับผมนะ
Do my best.
อ่ะก็เอฟเฟกต์การตีก็ประมาณนี้เลยครับผมตอนนี้จะเล่นเป็นแอนเน็ต roam นะ เนี่ย skill หนึ่งก็จะประมาณนี้ออกม่วงๆหน่อยแล้วก็มีหนังสืออยู่ตรงกลางนะครับ อ่ะก็ฝั่งนี้นะตอนนี้เราก็เจอกับทางด้านของเอลสุนะผมยืนเลนด้วย เจ้าแอนเน็ตเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมไม่ชอบเลยนะเวลาผมเล่นเอลสูเนี่ยแบบกำลังจะนั่งซูมอยู่แล้วมันวาง skill หนึ่งเนี่ยตรงนี้พยายามจะซื้อโอเคฮะซื้อ flicker เอลสูนะผมนะ ก็ต้องจ่ายไปไม่งั้นอาจจะถึงแก่กรรมได้นะผมนะ
Here's some.
เนี่ยวาง skill หนึ่งไล่ไป skill สองเนี่ยเมื่อเราเล็งไปทางเพื่อนเนี่ยมันจะให้เกราะกับเพื่อนได้นะซึ่งการทำงานของมันก็เหมือน skill สองของนาคอสเลยนะครับผม
Wind blows me. Hold on to your hat.
นี่ฮะก็นั่นแหละการทำงานก็เหมือนนาคอสเป๊ะๆเลยนะ skill สอง ฝั่งตรงข้ามก็มาซ้อนละดูจาก minimap มีกาลีและป่าเขาจบบนตรงนี้พยายามจะวิ่งไล่เอลสุครับผมแต่ว่ามาเจอกาลีพยายามจะ flick ออกแล้วตายไปโอ้โหช็อตนี้ เอาใหม่ฮะเมื่อกี้เขาเรียกว่าผิดพลาดทางเทคนิคตรงนี้ผมรู้นะว่ามีลิงผมพยายามจะเช็คอยู่แต่ว่าลิงเขาดันคีติดฮะและกาลีดัน ulti อีกโอ้โห อ่ะรอบนี้เอาจริงแล้วทุกคนรอบนี้ไม่รอบนี้ไม่มั่วละเมื่อกี้ก็ไม่ได้มั่วนะเว้ยแต่พยายามจะเช็คพุ่มให้เพื่อนเนี่ยแต่ลิงแม่งเสือกดวงดีคีติดรัวๆเหลือจะเชื่อเลยตรงนี้ซาต้าบินไปเข้าทางด้านหลังของเอลสูแต่บินไม่โดนเอลสูวิ่งออกไปได้วิ่งฝ่าป้อมมาแล้วตรงนี้กด ulti ยัดหน้าเอลสูแล้วตายไปครับผม อ่ะก็ตัดมาดูทางด้านของเลนล่างครับ แพนด้าก็รับมือกับลอเลี้ยวที่มีอาญาขี่นะซึ่งเป็นลอเลี้ยว off ด้วยนะทุกคนนะ
Wherever the wind blows me.
ก็อาญาเนี่ยตอนนี้เหมือนจะขี่แต่ล้อเลี้ยวเลยนะกะไม่ไปขี่คนอื่นเลย ปล่อยให้เอลสูโดนกดอยู่ทางด้านเลนบนนะ เนี่ยจะมารับเร็วกลางนะแต่รอสตาร์ก่อนนะโอเค นี่ฮะก็เป็นการโยนเกาะให้เพื่อนแบบนี้เลยนะ ซึ่งเจอเอลสูเนี่ยเอลสูเนี่ยเวลายิงมันก็จะติดเกาะนะผมนะทำให้เราเนี่ยเจ็บน้อยลงนะเวลาโดนเอลสูยิง
And be the wind.
ซาตาพยายามบินไปแล้วครับผมตรงนี้แต่ปิด damage ไม่ได้ก็เลย flick เข้าไปแล้ว ulti อัดหน้าเอลสูตายไป นี่เห็นไหมขนาดโดนป้อมตีก็เกาะหายนะแทบไม่เข้าเลือดเลยนะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเรามีเกาะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเชียว โอเคฮะ skill หนึ่งเนี่ยเหมือนถ้าเกิดว่าใช้โดนเป้าหมายมันจะมีการลด cooldown ของ skill ลงด้วยนะครับทุกคนนะ
The wind holds
จัดว่าเด็ดเลยผมไม่ได้อ่านเอ่อ skill ของแอนเน็ตใน patch นี้เลยนะทุกคนนะเล่นก็นานละแอนเน็ต แต่ก็พอเล่นได้ฮะถูๆไถๆไป ไม่ได้เป็น main อะไรขนาดนั้นนะ
Here comes the wind.
ก็วาง skill เช็คพุ่มให้เพื่อนนะผม สังเกตแล้วเนี่ยแอนเน็ตถ้าเกิดว่าวาง skill หนึ่งแล้วโดนเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนแบบโดนอะไรสักอย่างนะทุกคนนะ หรือไม่ก็ดูตรง Holy Thunder นะถ้าเกิดว่ามันเด้งก็แสดงว่าเราเช็คโดนนะ ก็พยายามไปปิดทางด้านของล้อเลี้ยวฮะมีกันอยู่สองตัวอย่างนั้น วาง skill หนึ่งไปแล้วกด ulti ตันไปฮะแต่ว่าเหมือนเขาจะโดดออกไปแล้วโดนล้างไปนะเมื่อกี้แพนแพน <laughs> ซาตาบินเข้าไปในป้อมฮะแต่ไม่ตายฮะตรงนี้โดนลิงมาปิดแล้วพยายามกดล้างให้เพื่อนวิ่งออกครับแต่ว่ามีกาลี ulti อยู่ทางด้านหลังและโดน
Here's some fresh air.
อ่าโทษทีนะทุกคนเมื่อกี้ผมตัดไป <laughs> เหี้ยอะไรนี่ลืมลืมลืมทุกคนลืมสคริปต์ตัวเอง พอดีด้นสดเยอะไปหน่อยนะช็อตเมื่อกี้ขออภัยครับผม
Wind's best friend.
มึนๆด้วยแหละ ก็ซิลเข้าไปสับอะไรตรงนั้นผมพยายามจะวาง skill หนึ่งนะลิงนี่ก็ไม่กล้าเข้ามา ก็โยนเกาะให้เพื่อนไปครับเผื่อโดนเอลสูฝั่งตรงข้ามยิงมานะ เนี่ยพยายามเช็คปุ่มนี่ฮะเช็คเจอก็จะประมาณนี้เลย วางโดนกาลีไปครับผมโยนเกาะให้เอลสูนะ นี่ฮะกาลียิง ulti มากาลีเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวที่น่ารำคาญสำหรับเอลสูอยู่นะทุกคนนะ เวลานั่งซูมแล้วโดนเปิด ulti ไล่นะโอ้โหเจ็บเจียนตายเลยนะทุกคนนะมันแรงพอสมควรเลย ปึ๊บเอาลองหนเอลสูออกก่อนนะผมตรงนี้เลนบน เหมือนจะมีการไปปิดล้อเลี้ยวกันอีกครั้งผมภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างหรือเปล่าตอนนี้ฟิกเข้าไปแล้ว ulti อัดกำแพงไปแต่เขาไม่ติดมือนะตรงนี้มีซาต้าพยายามจะบินไล่ตามอยู่แต่ว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วตี passive ไปแล้วตายไปทางด้านของลอเลี้ยว และตรงนี้มีกาลีวิ่งมารับเปิด ulti ฮีโดไปครับผมตรงนี้ซาต้าคิดว่าเขารอดแล้วหรือเปล่าเพราะว่ากาลีมาไล่ผมจังหวะนี้ผมวิ่งออกมาแล้วรอดไปได้ครับแต่ว่าซาต้าโอ้โหเหมือนจะไม่รอดครับผม อ่ะก็ตัดภาพมาทางด้านของเลนกลางฮะ มาล่อตีน แต่เหมือนว่าซิลเขาจะไม่เห็นนั้นตีคีปป่าอยู่ ต้องกด ulti เพื่อเอาชีวิตรอดไปก่อนนะผมนะและ dash skill สองออกมาแล้วหันกลับไปวาง skill หนึ่งส่วนอย่างนี้แล้วได้ kill ทางด้านของลอเลี้ยวมาและเป็นเพื่อนเราที่เก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ถึงสองตัวโดยเสียแค่ซิลตัวเดียวนะผมนะ ก็ทางด้านของช็อตนี้พยายามจะไล่ลอเลี้ยวไปตรงนี้อาญาลงมาผมนะ โอเคมากด ulti ให้เพื่อไม่เข้าถึงตัวลอเลี้ยวนะแหมรักกันจริงๆนะคู่รักคู่นี้ เกาะกันทั้งเกมนะทีมเล่นยากนะเจออาญาอย่างนี้ด้วยนะ ไอ้ ulti ผลักให้เพื่อนนะแล้วลิงเดินมาติดอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ไม่ได้เดินนะผมบอกเลย ก็ได้ทางด้านของป้อมเลนกลางไป
Wherever the wind blows me.
พยายามเติมเกาะให้เพื่อนตลอดเวลานะเพราะว่าแอนเนตเนี่ย mana มันแทบจะไม่ลดอยู่แล้วนะตัวของมัน ไม่รู้เป็นที่ skill ไหนนะไม่ได้อ่านนะทุกคนนะใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ครับผม มาการ creep เลนกลางก่อนนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นตัวล่อนะอาญายืนอยู่เดียว นี่มีเลเซอร์เอลสูมาแล้วนะ โอเคเช็คตรงนี้ไม่โดนใครครับเหมือนจะพยายามไปเอาแพนด้ากันแล้วหรือเปล่า และกาลีเปิด ulti ไล่ยิงมาอีกแล้วครับผม อย่า creep ไปก่อนนะตรงนี้
Here comes the wind.
โอเคนะพยายามวางวง skill หนึ่งเคลียร์ creep ไปก่อน
Has been defeated.
เลนล่างฮะเห็นลิงเจ็บวาง skill หนึ่งไปอย่างนี้ละหักเข้าไปแล้ว ulti ไปหนึ่งทีครับผม พยายามจะเล็ง skill หนึ่งให้โดนลิงแต่ว่าเล็งมืดครับโอ้โหนิ้วลื่นไปหน่อยช็อตเมื่อกี้เกือบตายดีนะมีเอลสูมาซ้อนทันเนี่ย อ่าชิบหายแล้วซิลโอ้โห warp ตำแหน่งสุ่มเสี่ยงสุดๆ แต่ก็วาง skill เช็คไปเหมือนเดิมผมนะแอนเนตก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยมากแหละก็ต้องวางเช็คไปเรื่อยๆนะแต่จริงๆเนี่ยแอนเนตกลางก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีเลยนะผมมองอย่างนั้นนะมัน damage มันแรงนะทุกคน แล้วมันก็เป็นตัวที่สามารถช่วย team fight ได้มากเลยนะ นี่ฮะก็ ulti พยายามผลักให้เพื่อนนะ เหมือนเขาจะไม่ตามมา ตรงนี้พยายามจะเข้าไปช่วยแพนด้าครับผม เหลืออาญาอยู่ตัวเดียวตรงนี้จะรอดหรือเปล่าเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งหน่อ <laughs> แล้วก็หัวเอลสูไปได้ เอลสูก็ยังซูมอยู่ฮะแล้วพยายามเอาล่องหนเอลสูออกมาแล้วตอนนี้เอลสูใกล้ตายพยายามจะวิ่งตามสุดนะแต่ว่าต้องถอยก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนยิงสวนไปทีนึงอาจจะตายได้แล้วตรงนี้มีกาลีครับผมเอลสูเห็นไหมเมื่อกี้ดูภาพเมื่อกี้ทีนะกอไปดูก็ได้ทุกคนนะ กอผมเนี่ยช่วยเอลสูไว้ไม่ไม่งั้นเมื่อกี้อาจจะตายก็ได้นะเพราะว่าถ้าเอลสูเขามีดาบแดง เอามาดูช็อตนี้ฮะขโมย buff ฝั่งตรงข้ามนะกาลีมาบินไม่กาลีกาลีมา ulti และซาตาบินไป แล้วฝั่งตรงข้ามตรงนี้ต้องกด ulti ขังไว้ให้เพื่อนหนีไปก่อนนะแต่เหมือนว่าตัวเองจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับผมโดนหล่อเลี้ยวไล่ด้วยความแค้นและตายไป เกิดมาใหม่หลังจากที่เสียสละตัวเองเพื่อเพื่อนเมื่อกี้แล้วก็ skill สองกระโดดออกมาหลบลอเลี้ยวไปแล้วก็ skill หนึ่งตอดเข้าไปฮะตอนนี้เหมือนจะมีปัญหากับลอเลี้ยวอย่างเดียวเลยนะทีมผม <laughs>
Here's some
อ่ะเคลียร์ creep ทางด้านของเลนกลางไปก่อนแล้ว ulti เจอหน้ากูก็เปิด ulti ตลอด What the fuck เกือบตายทุกคนดูมันแรงมาก อ่ะมาละตาช็อตนี้ผมนะมาโซน dark ก่อนกลัวฝั่งตรงข้ามจะตีนะแต่ว่าเขาอยู่บนสองคนเลย แพนด้าเนี่ยก็รอดจากเหงือมือรอเลี้ยวไปได้
The wind holds all the secrets.
ก็อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าง่วงแล้วด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพักเสร็จแล้วจะไปหลับแล้วแหละ อ่า skill check ไปก่อนมีคนอยู่ในพุ่มครับผม เช็คไปอีกทีนึงโอ้โหลิงค่อนข้างเจ็บเลยนะ
Fan!
แล้วก็คือเช็คไปรอบนึงแล้วคือมันยังไม่ออกแล้วมันยังยืนเอ๋ออยู่ในพุ่มอยู่
Yeah!
เช็คพุ่มไปก่อนนะ
Here's some fresh air!
เอาเปล่ารอเลี้ยวเอาเปล่าเห็นไหมเนี่ยมีใครอยู่เนี่ยเอาเปล่า เอลสูพยายามจะวิ่งตามลิงไปครับจะได้หรือเปล่าแล้วแพนด้าเป็นคนที่เก็บ kill ลิงไปได้แล้วตรงนี้มีกาลีอยู่เปิด ulti มาอีกแล้ว ก็ต้อง skill สองออกก่อนนะผมนะกาลี ulti แม่งโคตรจะแรงอะไรก็ไม่รู้ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้
Your team has
มาทางด้านของเลนล่างครับผมมีซิลอยู่ดันป้อมอยู่จะรอดหรือเปล่าดูจาก minimap แล้วตายไปนะโดนกาลีเก็บ เป็น Onslaught ของกาลีไป ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วผมนะยังไม่มีใครสามารถช่วงชิงซิงของ Dark Slayer God Slayer นั่นแหละ
Wherever the
พยายามจะลัดบลูแต่ไม่ได้กาลีโกดเปิด ulti สวนมาเลยตรงนี้เอลสูซูมไปไม่โดนล่ะแบตเตือนโอ้โหไอชิบหายเอ้ย
Here comes the wind!
เกือบแห้งถ้าเมื่อกี้แม่งเดินเข้าป้อมนะโอเอลสูโดนยิงมาหนึ่งทีเนี่ยพยายามเอาตัวมาบังให้เพื่อนครับผม แต่ว่าตรงทางด้านขวามีลอเลี้ยวมาแล้วเปิด ulti พยายามจะสะบัดเขาออกฮะแต่ว่าเอลสูยังนั่งซูมอยู่พยายามจะช่วยเพื่อนนะแล้วก็ ulti ออกไปได้แต่ตัดภาพไปดูทางด้านของเลนบนนะผมแพนด้าพยายามจะดัน barrack ฝั่งตรงข้ามทางด้านของเลนบนอีกรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีลอเลี้ยวกับอาญาอยู่ทางด้านของเลนล่างครับผม ตรงนี้เนี่ยผมได้บอกกับเอลสูแล้วก็ซาตาวาจะใช้แผนแอบรอบตี Dark Slayer นะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นตัวสำคัญทีมผมโผล่บนสองแล้วนะอาจจะ
Do my homework?
คิดไม่ถึงที่จะมาเช็ค Dark ก็ได้นะ อ่าตรงนี้เรียกเพื่อนมาแล้วผมนะมาตี Dark เพื่อนมาตี Dark วางหนึ่งใส่ Dark ไปโดดสองออกมา Dark ขวดมาติดเกาะ อ่ะก็ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมนะตี Dark ชิวๆเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเริ่มรู้ตัวกันแล้วหรือเปล่าเพราะว่าหายไปทาง minimap เลย ทีมเราก็มาแล้วเหมือนกันครับตานี้อาจจะเป็น fight สุดท้ายของเกมนี้เลยก็ได้แล้ววาง skill หนึ่งใส่หน้ากาลีไปหนึ่งทีแล้วเหมือนมีรอเลี้ยวลำอยู่ตรงนี้แต่ว่าลำแล้วยังไงต่อฮะกด ulti แล้วตันไปพยายาม skill สอง dash ออกมาเพื่อไม่ให้เขาได้ระเบิด stack นะครับผม แล้วตายไปผมตรงนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็ตายไปสามแล้วเหมือนจะเป็นการยุติเกมนี้ลงโดยสมบูรณ์เลยเปล่า ตรงนี้เหลือแค่เอลสูตัวเดียวพยายามจะตามสุดแล้วโยนเกาะให้แพนด้าไปก่อนหนึ่งทีฮะแล้ว slow เอลสู slow แบบนี้ slow แบบนี้ skill หนึ่งไปแบบนี้ยืนมอบไปเลยครับผมโอ้โห ตรงนี้มีลิงแต่เน็ตกู ping เอ้ยเน็ตกูเน็ตเน็ตเน็ต โอ้โหตาย ตายวินาทีสุดท้ายเวนเอ้ยอ่ะ ping ยันจบเกมเอาเน็ตกู ping อ่าอ่าอ่าโอเคจบแล้วนะทุกคนนะ โอเคใครก็ได้ช่วยยุติความ ping นี้ที <laughs> อ่าเรียบร้อยนะก็จบเกมนี้ไปได้นะ ก็เป็นทีมของผมที่ชนะไปแล้วก็เป็นแอนเนตนะที่ได้ เอ็ม วี พี ไป สกอร์ก็ประมาณนี้เลยนะเก้าสามตายห้า assist สิบสาม item ก็ประมาณนี้ครับผมนะส่วนรายละเอียดก็ประมาณนี้เลย